ใครที่เข้ามากับคลิปนี้และไม่ได้ตามที่พูดไว้นะ มารับเงินคืนได้ 3,000 บาทเลยนะครับ ได้เพิ่มอ่ะทุกคน free spin คูณ 10,250 คูณ 20ครับผม ก็กราบสวีดัสสวัสดี มิตรรักสหายนักปั่นสล็อตทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมกับช่องสล็อต MN Slot กันอีกเช่นเคยนะครับ มา test กันให้ดูเลยนะครับว่า 12 free spin จะได้จริงหรือเปล่านะฮะ สล็อตสาวถ้ำโบะกดเริ่มเกมแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ สังเกตง่ายๆเว็บที่ให้จริง กดเข้าไปต้องเข้า free spin และขึ้นแบบนี้นะครับ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ กับช่อง MN Slot นะครับ free spin เข้าไปแล้วดอกนี้ได้จริงว่ะทุกคน มาดูกันว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะ ยังไงก็ขอฝากกดตามช่อง MN Slot กันไว้ด้วยนะฮะ จะได้นำคลิปดีๆแบบนี้มาให้กับทุกคนอีกนะครับ มา7หมุนนะ6หมุนไปแล้วว้าวจริงๆตัว J มา20 บาทครับดอกนี้ จะมาอีกหรือเปล่าเหลือ3หมุนสุดท้ายตัว Y มาเกี่ยวมา420ครับคูณ8เข้าไปแล้วเหลืออีก2หมุนนะมาเต็มหน้าแบบนี้การันตีตัว Y แน่นอนนะช็อตนี้ 3,600 มาอีก 5,340 มาตัวเกี่ยวมาเพิ่ม910 บาทนะดอกนี้นะ2หมุนสุดท้ายก็เอาเรื่องจัดเลยนะครับใครที่เข้ามากับคลิปนี้และไม่ได้ตามที่พูดไว้นะ มารับเงินคืนได้ 3,000 บาทเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนทุนน้อยก็แนะนำเลยนะครับ กับฝาก300รับเบ็ด100นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้เพิ่มอ่ะทุกคน free spin ตัวเขียวมาอีก10หมุน 4,800 เงินรางวัลกันโตอีกแล้วครับทุกคน สาวถ้ำเอาเรื่องจัด 4,800 ทุกคน ไม้10หมุนนะ ตุกทีมาดอกนี้ 1,080 ฮะ วายมาเพิ่มดอกนี้ตัว A มาลงไม่ลงมาทุกคนได้ 1,000 นะฮะ มาอีก7หมุนนะครับ แมงว่าวอีกแล้วอ่ะทุกคนตัว J มา220มาตก J มาเพิ่มการันตีตัว Y ดอกนี้ตกเขียวมา 9,360 ตัว J มาหรือเปล่า10 มาว่ะทุกคนตัว J ไม่มาไม่การันตี Y เลยว่ะทุกคน เงินรางวัลก็โตอีกแล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง MN Slot กันไว้ด้วยนะฮะจะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ ลุงนะครับ ได้ 11,300 ครับ ไม้สี่หมุนน่าจะทำกำไรหรือเปล่าฮะ3หมุนไม่เข้าเลยว่ะทุกคน มันดอกสุดท้ายมาหน่อยวะมาหน่อยวะ ไม่มาว่ะทุกคนแม่ โคตรเหี้ยเลยว่ะแต่อย่างน้อยก็ได้กำไรนะ 29,310 บาทนะครับ มาต่อฮะ มาหรือเปล่าสปินแตกนอกจะมาหรือเปล่ามาวะทุกคนตัวเจมา10 บาทนะ มาอีก10หมุนนะ จะได้กำไรหรือเปล่านะปาทุนมาอยู่ที่300 บาทนะครับ สาวถ้ำไม่เอาเรื่องจัดว่ะ มาดูกันว่าสล็อตสาวถ้ำจะเอาเรื่องหรือเปล่าคูณ6เข้าเป็น120ครับอีก8หมุนตัววายมาครับ320ไปแล้ว ตัวเคมา407หมุนตัว10มา480อีก6หมุนนะ 31,000เข้าไปแล้วนะมาต่อหรือเปล่าตัวเคมา560ครับผม ตัววายไม่การันตีเลยว่าสปินนี่ตัวคิวมา320ฮะ ไม่3หมุน 10 1 10มาดอกนี้10 1 10ขอ10 1 10เขียวมาทุกคน 10,250 คูณ20ครับผม เงินรางวัลกันโตอีกแล้วนะ ไอ้เหี้ยมันเกินไปหรือเปล่ากับสล็อตสาวถ้ำอะครับ ดอกนี้ 12,150นะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับแตกนอกนะได้ 14,470 บาทนะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง MN Slot กันไว้ด้วยนะครับจะได้นำฟรีสปินดีๆแบบนี้มาให้กับทุกคนอีกนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ได้กำไรจากสล็อตสาวถ้ำพีจีแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ